สวัสดีจ้า มาพบกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะซ้อเก๋ก็สิพาไปเฮ็ดเมนูสร้างเงินล้าน เออทำง่ายนะคะ แต่ว่าเป็นธุรกิจเลยนะคะ เออนะสำหรับเมนูนี้นะคะก็สิคืออ่าน้ำยำนะคะน้ำยำรสเด็ดรสแซ่บนั่นเองนะคะ สามารถจะเอาไปเฮ็ดเป็นยำได้ทุกชนิดเลยนะคะ ลองเอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดขายกันได้นะคะ ถ้าจะขายก็แพ็คเป็นขวดนะคะ แพ็คเป็นขวดแล้วก็ส่งขายได้เลยนะคะ ขายทางออนไลน์ก็ได้นะคะเนาะ ป่ะเฮาก็ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยจ้า ไป จ้าส่วนผสมของเฮานะคะ ที่จะไปเฮ็ดน้ำยำของเฮานะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บสามร้อยกรัมนะคะ น้ำปลาห้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะสามร้อยกรัมนะคะ แล้วก็จะเป็นผงนัวหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือนะคะสองช้อนนะคะ จ้าขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะตั้งไฟนะคะ ด้วยน้ำสี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปเลยจ้า จ้าแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ผงนัวนะคะ เกลือนะคะ จ้าเอาเครื่องปรุงเฮานะคะ ลงไปผสมนะคะ ไปละลายกันนะคะ จ้าส่วนผสมของเฮานะคะก็ละลายประมาณนี้นะคะเฮาก็จะปิดไฟนะคะ ตั้งไว้ให้น้ำของเฮาเย็นเลยนะคะ แล้วเฮาจะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจ้า จ้าเราจะไปเบิ่งในส่วนของพริกกันเลยนะคะ พริกนะคะ พริกแดงนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมจ้า รากผักชีทั้งต้นทั้งรากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกแห้งนะคะ ตามความชอบเลยนะคะ หรือจะเป็นกระเทียมหนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำบักนาวนะคะสี่ร้อยกรัมนะคะ ซอสพริกห้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็น แล้วก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองจ้า จ้าเราก็จะเอาเครื่องส่วนผสมของเฮานะคะ ลงไปปั่นนะคะ เอาพริกลงไปปั่นจ้า ไปพริกเอาพริกต้นอ่ะรากผักชีนะคะ ทั้งต้นทั้งรากเลยนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกแห้งนะคะ ไปปั่นนะคะ ตอนปั่นนะคะเราก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปปั่นนำนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้า ปั่นหยาบๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะเทลงใส่ชามอ่าของเราเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเอาน้ำหวานน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราต้มไว้นะคะ มาเทลงผสมใส่กับพริกเลยนะคะ จ้าก็จะได้ประมาณนี้จ้า แล้วก็เราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะสี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จะเป็นซอสพริกนะคะ ห้าช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยใบผักชีนะคะ ลงไปใส่นะคะ ก็จะประมาณนี้จ้า ชิมรสชาตินะคะ ถ้าอ่าผู้ใดบ่มักรสชาตินี้นะคะ สามารถเติมได้อีกนะคะ แล้วเราก็จะมาแพ็คใส่ขวดนะคะ แพ็คใส่ขวดก็จะประมาณนี้จ้า สามารถส่งขายได้นะคะ จะขายสามขวดร้อยหรือว่า อ่ะเราจะขายขวดเท่าใดตามใจเราเลยจ้า ก็สามารถเอาไปโพสต์ขายลงออนไลน์ได้เลยนะคะ น้ำยำนะคะ ก็เสร็จแล้วจ้า เราก็จะปิดฝานะคะ เพื่อเอาไปส่งขายเลยนะคะ หรือว่าเราจะเทไว้กินก็คือเอาใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายมื้อจ้า รสชาตินะคะเราสามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ ผู้ใดบ่มักรสชาติเปรี้ยวหวานก็จัดได้ตามใจชอบเลยจ้า ตามความชอบเราเลยนะคะ เพราะว่ารสชาตินะคะ บางคนก็บ่ได้มักคือกันนะคะ เสร็จแล้วจ้า น้ำยำรสเด็ดของเรานะคะ ลองเอาไปเฮ็ดกันเด้อนะคะ จ้า ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋แหน่เด้อจ้า อ่าอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า